แล้ว
เฮ้ย
อยู่กันแล้ว
ยังบ่ทันแล้วหน้าอยู่ อ้าวอุ้ยหน้าหลายปานนั้นบ่ดินี่
บ่ได้ลายแล้ว
ฮะ
แน่นอน
หน้าโนน
เออ
โอ้ มาก็มานอนนี่เนาะ
เจ้าแม่นแล้ว
เอา
มา
บาน
ปะกับปะเองหาหาโม
อ๋อ สังกะสีเนาะพี่น้องมาเรียบร้อยบานนี่
แม่น
ฮะ จักแผ่นสร้างนี่
ตัวนี้หกแผ่น
หกแผ่นบ่
แม่น ลูกค้างนี่จะได้ตัดเอง
ข้างนี่บ่
แม่นตัดเอง สองแผ่นก็ตัดเองเพราะว่าโรงงานมันตัดบ่ได้
มันเป็นได้ไง
เอามัน2 เมตรแล้วเนาะอันนั้นบ่ได้ว่า3
โอ้
เมตร3 เมตร 10หมด
โอ
เพราะว่ามัน้ตัดเมตร50เมตร55เนาะมันตัดเนี่ย โตเมตร55มันอยู่ออกบ่ได้เด้
อ๋อ
ก็เลยมันอยู่ออก3 เมตรเลย
อ๋อ
มาตัดเอง มันจะหมดชัวร์มันแหละ
งานแล้วลุงหนวดก็บ่เคย
เอาก็ไปซื้อกับอันนั้นเด้ปลาตูนกับปลาเหย้าเมื่อกี้เนี่ย
ซื้อ
โอ้ยไปเบ็ด
เคยซื้ออยู่หากแต่ว่าบ่ได้เคยสังเกตว่ามันเป็นแบบใดนะ
แม่ เออ
เคยซื้ออยู่
เอาก็ค่อยกับบ่ฮู้กันเลยเนาะเพิ่นว่า
แม่น มีแต่เฮาสั่งแบบดึงด้วยด้วยนะ
ว่าตัด แม่
ตัวยาวหาได้สั้นบ่ได้ตัดได้ ห้องตัดเขาหันบ่เถิง
ทำประตูตัดได้บ่ซั่น
โดย
โอ้ได้อยู่ดอกซั่น เฮาก็อยู่ซั่นตัดซั่นมันตัดได้อยู่ดอก มาตัดรถ อยู่
อ่ะ
ศึกษาเสียเวลา
ตัวนี้สร้างเฮ็ดได้สร้าง คือจูนไว้สินี่ ถึงเสียตัดพิษบ่นี่ด้วยเลย
ตัดเถิง
ตัดพิษแล้วเนาะ
บ่ได้ผิดแล้วอยากเฮ็ดหมดนะ
ว่านะ <laughs> ผิดก็ว่าผิดนะยอมรับนะ
เฮ็ดหมดนั่นนะ
คนเรายอมรับผิดเลยก็เรื่องนะแล้วเรื่องนะสร้างเนาะ
บ่นะ บ่เอานะ
โอ้ย
เฮ็ดหมดนี่นะ เฮ็ดผิดเลย บ่ได้ผิดไผนะเฮ็ดผู้เดียวนะ เฮ็ดมาใช่
น้องเอ้ย ตัดกัน ตำทวิตนี่แต่มาค้ำขึ้นบาน
ใช่คำขึ้นบ่ได้คำเด้อลุงเอ้ย เราก็บ่ทำผิดเด้อยู่คำบ่คำนี่
ฮะ ใช่
นี่ ทำมาใช่คำ มันเป็นแป้วตัวนั้นหันอัดให้มันบ่ยังไม่โป้นี่สิดอก
โอ้ยตายแล้วบานนี่ สิว่าอย่างไรคำว่าครั้งนี้ ฮะเนาะ ฮะถูกทั้งนี้ กำลังจะเริ่มมุงหลังคาเนี่ยเนาะ
แม่น ทางเพิ่น เราเคยเพิ่นเฮ็ดก่อน ทาง เคยก็ไปเอาสังกะสีนะเพิ่นเนาะ
ก็ถือว่ามาครบสังกะสีเนาะ
แม่นแม่นทางเพิ่นหาว่าบ่มีรถแก่มาว่าซั่น ก็เลยไปเอาให้เพิ่น
แล้วก็ข่อยยังสิหาเจ้าอีกเด้เนาะเดี๋ยวว่ากันเนาะ
โดย
พี่น้องก็อาศัยเพิ่นนั่นแหละ เดี๋ยวแต่มัน
เบิ่งกันมีหยังมีหยังคือว่า เราก็ช่วยได้เราก็ช่วยเนาะเราช่วยบ่ได้เราก็คือว่าแหละคือเฮ็ดนำกันนั่นแหละ
มันฮะ
เบิ่งเห็นจังมาเบิ่งเห็นคู่มือ
ฮะ
เห็นคู่มือ
โอ้ข่อยก็เลยสิบ่อยากเห็นเจ้าเลยจังหน่อย อ๋อเสียงเพลง มาเข้ากล้องนี่
อ๋อคนรอให้นั่นคือรอแต่ว่า
โอ้ยพอไปซะ งำหมดเลย
เจ้าได้รอได้
กราบทักทายสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ปัสกุสกล เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทางโลกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะ เนาะเพิ่นคือสิม่วนสิซื่นพี่น้องเสียงเพลงวันๆอยู่ทางนั้นก็ได้เนาะ สร้างเพิ่นครับ กำลังสีมุกสังสีเรียกว่าสิกินข้าวกินน้ำนี่บ่นี่
กินแล้วแล้วลุงเนี่ยเว้ยกินแล้ว
โอ้
แต่ว่าทางอันนั้นบ่าวยาวเพิ่นสนับสนุนมาซั่น
พักดีเนาะบ่าวยาว
มาซะ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
ยามมีกินคือบ่มา
อ้าวเฮ้ยเนาะ
นี่ก็กินกันนะกินแก้ว
ทางผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนมาว่าซั่นให้ซื้อเลี้ยงน้องๆเพิ่นว่าซั่น
โอ้กินยังก็ได้ดอกลุงหนวดนะบุตร
แม่นบ่าวยาวมาซื้อมาเลี้ยง
ของแนวบ่ บ่ได้ให้ยากเด้นะลุงหนวดนะ กินยังก็ได้สบายสบาย
เออ
ให้สร้างกิน
กินน้ำน้องเพิ่นดอกว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อเลี้ยงน้องเพิ่นทางผู้ใหญ่เพิ่นว่า ก็เลยได้กินนะเพิ่น
โดยเนาะก็ดีล่ะ
ขอบใจหลายๆได้กินนะเพิ่น
จะได้มีเหือมีแฮง
ใจดีเพิ่นซื้อมาให้กิน
ยกไม้ยกตอกเนาะกิน เจียวเลยครับ
มันนอกมันนาบ่เคยกินกุ้ง กินมดโต บ่มีแกะเอกาบมัน
แม่นบ่
โอ้ย
คักจะดีกินปังกินกุ้งพลอยได้เนาะ
กุ้งบวยกุ้งออก
เปื้อน มันเปื้อน
มันเปลือง
แม่
ฮะ หน้าที่ให้เจ้าเมื่อก่อนนอกจะเอามากิน อ้าว
สวัสดี
สิไปใช้นี่ ฮะ
บ่ได้ไปใช้
บ่อ้าวคือเห็นนางเท่อยู่
นั่งอยู่ซื่อ
นางอยู่ซื่อ โอ้ อัน นั่นเด้อ สาวพันธุ์อยู่เฮือนบ่น้องพันธุ์
โดย
อ๋อ เราเห็นหยังอยู่นี่
รีบพอได้
อยู่
อยู่ว่าไปไปเมื่อเฮือนเราไป
มากินข้าว
เออบาดนี่พี่น้อง ทีมพ่อเพิ่นมาบาดเนาะ ลุงหนวดครับบ่ได้เห็นแต่เฮิงพี่น้องเลย เอาสบายดีเด้ออ้ายเด้อ
สบายดี
อ๋อบ่เห็นแต่โดนเนาะเห็นตั้งแต่ไถไร่ไถนาพี่น้องเลย
เจ้า เจ้า
เจ้าคือพ่อของน้องพันธุ์บ่
เจ้าแม่นละ
โอ้น้องพันธุ์ไปไส
อยู่เฮือน
อยู่เฮือน
<laughs>
โอ้ไปเฮ็ดหยังน่ะ
เออล่ะ
เอามองนั่งนี่ก่อน พี่น้องเลย นั่งกันแล้วกันฮอต
โดยสบาย
เลย นั่งลงนะ โอ้ว่านี่มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยเนาะ นั่งตรงนี้ก็ได้นี่ มันจะแจ้งเนี่ย
แจ้งอ่ะ
เลย
รู้อ่ะ
ไม่อันนี้
ขึ้นมานั่งกันแล้วไอ้นั่งกันนั่นแหละ
เจ้า
เลย บ่ได้เห็นหน้าจะโดนเนาะ
เจ้า
อยู่อย่างใดกินอย่างใดคือบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตา
แนวยังบ่ทันแล้ว
เฮ้อ
ยังบ่ทันแล้ว
ยังบ่ทันแล้วหน้าอยู่ อ้าวโอ้ยหน้าหลายปานนั้นบ่ดินี่
บ่ได้ลายแล้ว
ฮะ
นาโนน
นาโนน
เออเจ้า
โอ้ นาโนนเนาะนึกว่าหน้าหลายนะน้องเว้ย
อ๋อหน่อยเดียว
เฮ็ดแบบได้น่ะดำบ่หรือว่า
ชักเอา
สักดุ่มบ่ บ่มีน้ำ
บ่มี
เป็นโคกบ่หรือว่าแบบใด
เป็นดงนี่
โอ้เป็นดงวะ โอ้นึกว่าเป็นไฮนาแบบพี่นะ
บ่
แดงแบบนี้ก็ชักเอาแหละ
ชักเอา
บ่ได้เจ้าบ่ได้จะไปซอยพ่อเจ้าบ่
ก็ทางเฮามันบ่ได้ว่าง
อ๋อ
ซอย
โอ้ เห็นว่าพ่อเฮ็ดผู้เดียวเนี่ยไปซอยสักดุ่มสักอย่างซอยเพิ่น <laughs> จะว่าสิแล้วไว้ เนาะ มันมื้อนี้คือได้มาบ้าน
มาแล้ว
ฮะ
ก็มาจอบเฮือน
มาจอบเฮือนยันไปเฮ็ดฮักอีกเนาะ น้องเอ้ย
โดนแล้วบ่ได้
บ่ได้มือ
อ๋อ บ่ได้มาตลอดอ้าวถ้ากินแล้วมันขนมก่อนซะ เลย
ใจ
เออ เอาหันข้างหันหน้ามันดีๆน้องพอด นอนอยู่หน้าเจ้าติ
เจ้ามันละ
แบบนอนประจำเลยนี่บ่
บ่แล้วละเมื่อ
เนี่ยแหละมานอนอยู่บ้านพี่
เจ้ามันละ
นอนเฮือนหลังนี่บ่
แม่นอันนี้
นี่พี่น้องเฮือนเพิ่นก็คือ เราก็บ่ได้เคยถามไทยเพิ่นจักเทื่อเนาะอาจจะเป็นครั้งแรกก็บ่เป็นครั้งแรกหรอกครั้งแรกก็เห็นไถนาแหละเนาะ
เจ้า
น้องเอ้ยไถนาก็รถไถจนรุ่นแบบคอนแอคกูได้ตักเลย ยังหลายบ่ยังบ่แล้วนี่
เดียวดำนี่ครับ
เอาเมียได้จ้ะ
เมียให้ดำ
ผมเมียดำผู้เดียว
เจ้า
ดำผู้เดียว
คอยเอาลูก
โอ้ มื้อนี้เจ้าเอาลูก โอ้ ลูกน้อยลูกใหญ่ด้วยลูกน้อยลูกใหญ่นะ
ลูกน้อย
โอ้จักปี
ไปจัก
เอ้า
ลูกจะหา7 เดือน8 เดือน
โอ
ตอนแบบ
้
เมื่อเช้าขอตอนเดือน 11เลยเด้
โอ้เดสเพชร
ปีกายนี่
ปีแล้วนี่บางสิฮอดนี่วะปีแล้วที่ผ่านมานี่เนาะ
โดย โดย
โดย
โอ้ โอ้นอนพี่น้องกูบางครั้งนี่ได้พี่น้องเลย เรายังบ่ฮู้แล้วว่าอายุแล้วลูกเราจะปีจักเดือน <laughs> เนาะ โอ้เปลี่ยนกันเอาเนาะ
เจ้า
อ๋อได้ลูกจักคน
สอง
สอง สองคนนี่ ผู้หนึ่งน้อยๆเนาะ
เจ้านั่นละ
ลูกกัน ตัวนี้ลูกกกผูกับเมียเก่าเนาะ
นั่นละ
ลุงหนวดก็บ่เคยเห็นเมียเพิ่นจักเทื่อดอกพี่น้อง <laughs> เราเคยมานี่บ่ อัน เมียเรานี่
บ่
เรา
เราบ่เคย
บ่เคยมาจักเทื่อบ่
แต่ปะกันเราบ่เคย
บ่แล้วเมียใหม่ปัจจุบันนี่
เมียใหม่ มาแล้ว
มาไหม อยู่ในนี้นี่ประจำ
ลุงหนวดเคยเห็นบ่ คือจะบ่เคยเนาะ
คือตะหอบ
บ่เคยเรานอนนาแต่
มันตะหอบนั่นนะ
อ๋อ
เห็น
บ่เคยเนาะ เห็นได้เดือนเจ้าเฮ็ดได้เจ้าบ่ได้หาแนวมาเสริมมาหยังบ่หรือว่าสิมาเฮ็ดใหม่บ่
บ่มีใหม่
โอ้เอ้าอยู่นานี่ใช่ก็ว่าเป็นดงเป็นป่า
บ่มี
บ่มีมันเบิดแล้ว
หมดกันเลย
โอ้มีแต่ไม้นาเขาเจ้าติ
เนี่ยเอามันละ
เป็นหน้าเพิ่นแล้วก็คือบ่กล้าตัดเนาะ
ยาน เขาบ่ให้ ดินไผดินมัน
โอ้ แบบว่า เอิ้นว่าจังไดแบบหน้าเจ้าที่เจ้าอยู่น่ะไม่บ่มีไม้ใหญ่เนาะ
บ่มี
มันเป็นบ่มีไม้เป็นหน้าเขาเจ้าที่ขอก็เขาก็บ่ให้นะ
บ่ให้แล้ว ของเขา
เออ เนาะ
บ่มีเงินบ่มีคำ
โอ้ต้องได้ซื้อเนาะ
ต้องชื่อคันมีเงินบ่มีอะไรอยู่
โอ้ อัน ขมาเฮือนนี่ก็นอนนี่เด้ติ
นอนอยู่นี่
นอนกับเมียเลยบ่
เจ้า
เออ เนาะ นึกว่าเพิ่นนอนอยู่หน้าให้หน้าประจำทั้งปีตลอดปีตลอดเดือนนะ
บ่ แล้วแล้วก็เมื่อ
อ๋อ
แล้วเกี่ยวข้าวพุ่นแหละลาวจึงเมือ
อ๋อ เรียกเกี่ยวข้าวมาอยู่บ้านเนาะ
โดย
คำเมื่อน่ะคือไปได้พี่น้อง <laughs> เพิ่นมักว่าปิดท้องไว้ <laughs> คำว่ามาเพิ่นจะเอิ้นเพิ่นจะมักเอิ้นว่าเมื่อพี่น้องเนาะเห็นยังพี่น้องมันบ่เข้าใจ <laughs> เนาะ มื้อนี้ มาบ้านเนาะ
เจ้า
เมียยังอยู่หน้าอยู่
ยัง
มาบ้านมาเอาเข่าบ่หรือว่ามาแบบใดนี่
มาเอาเขานี่
มาเอาเข่าไปกิน
กิน
อืม
บ่มีข้าวกินแล้วก็มาเอา
อืม อัน แบบ เจ้าอยู่นี่เจ้าอยู่กับเพื่อนพ่อตู้เนี่ยอยู่แบบใดเจ้า เลี้ยงพ่อตู้บ่หรือว่าแนวใดนี่
เลี้ยงคันมีก็ให้
อ๋อ
บ่มีระยะ
แต่ว่า เรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่ก็ ถ้าผมไม่กินก็มาเอาอยู่พี่เอาน้ำในตู้นี้
เจ้า
ถ้ามีตู้ผมมี
บ่มีแต่อยู่
บ่
เอาก็เอาทางพ่ออยู่พุ่น ถ้าพ่อมีก็เอานำพ่อทางพ่อมีบ่มีก็เอานำแม่ตู้นะ
ตอนนั้น น้องลูกเจ้าน้องพันธุ์เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงก็พอได้เงินนำเพิ่นเนาะ ชื่อ
แป้งหนอกแป้งนัวนี่แหละ
พอได้จุนเจือในครอบครัวเนาะ
เจ้า
อันลูกกันมาหาบางนึงนี่ก็มาหาลูกอยู่บ่ลูกผู้น้องของน้องพันธุ์
คือแต่เขาบ่เห็น
อ้าวบ่ได้พาไปหาพ่อนะตัวก็ได้
บ่ทางพ่อตู้บ่ให้ไปทางไกลแล้วเด้ก็พาเราไปเอามักแตงแล้วก็กลับเฮือน
เราก็บ่ส่งข้าวหาแล้วมาหาลูกหาเต้าอย่างนี้เนาะตัวก็ เราก็คิดฮอดอยู่จักคิดฮอดอยู่บ่คิดฮอดลูก
ลูกไง
โดยลูกผู้ยังอยู่นำแม่เพิ่นนี่
กินฮอดมันมาก็กินฮอดบ่มาก็จู้
โอ้หากแต่ว่าให้ไปหานี่บ่ไปได้เนาะ
บ่ไปแล้ว
ถ้าเพิ่นมาหาเพิ่นแค่เพิ่นมาหาเนาะ หากแต่เพิ่นมากินนี่นั่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาซ้ำ
บ่ได้มา
อ้าวเนาะพี่น้อง คือว่า <laughs> จนอยู่แต่ป่าแต่ดอนจะบ่ฮู้ว่าลูกมาหาพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องพันธุ์ก็บ่พาไปหาพ่อหาแม่ได้เนาะ โอ้ยเป็นอะไรเจ้าเป็นงาม <laughs> เนาะ แล้วก็ได้โทรหากันอยู่บ่
โทร
โทร
โดย
มื้อนี้ได
ก็โทรทาง น้องก็ว่าสิมาเล่นก็ ว่า พาหมู่มาส่งบ่ได้ว่าบ่มีหมู่มาส่งให้ข้อยมารับเอา
ฮะว่าไงนะ
ลาวว่าทาง น้องข้อยหั้นอยากให้ข้อยมารับเอา แต่ข้อยว่า บ่หันไปผู้เดียว
โอ้ ลาว ให้โตไปຮັບເອົາ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ແຕ່ໂຕບໍ່ກ້າໄປ.
ໂດຍ.
ກະຊິໄປຈັ່ງໃດເນາະ ລົດບໍ່ມີລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າຢ່າງໜຶ່ງກໍໄດ້. ໂອ້ ໄອ້ກະມຸງສັງກະສີຕັ້ງໆ ຕັ້ງໆຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍໄດ້ ເພງນີ້ບາດນີ້ຄືດັງ ພາໄປເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານເຈົ້າໜ່ອຍໄປ. ໄປ ໄປນຳກັນແຫຼະ ທັງພໍ່ທັງລູກກັນແຫຼະນະ.
ພອນ
ໄປເບິດແລ້ວແຫຼະ ໄປ
ນະ.
ເພງໜ້ອຍ ເພງກັບວັນຍັງໜ້ອຍກໍຢ້ານກັນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານຕິດແດງກັນໄດ໋ໜ້ອຍກໍໄດ້. ໂອ້ ໂອ້ ເຄື່ອງຂອງນີ້ອອກເບິດເນາະ.
ເຈົ້າ.
ຢ້ານປຽກ. ໂອ້ ມາແລ້ວກໍມານອນນີ້ເນາະ.
ເຈົ້າ ແມ່ນແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ສີລະສອງຊັ້ນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຕອກຕະປູເນາະ ແບບຊ້ອນໃສ່ຊື່
ຊ້ອນຊື່ໆ ບໍ່ມີເງິນຊື້.
ນ້ອງພັນກໍບໍ່ຊື້ໃຫ້ພໍ່ ມາໃຫ້ພໍ່ຕະປູຕອກແທ້ ນ້ອງພັນກໍ ຮະ ວ່າຊື້ມາໃຫ້ພໍ່ແດ່ ຈັກ 10-20 ພັນໄດ້ຢູ່ແຕ່ວ່າ <laughs> ເນາະ. ພາບເຮືອນຊານຄືເຫັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເຈົ້າ.
ເພິ່ນວ່າອັນ ພໍ່ມັນກໍຫາຊິພໍຊິເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ແຕ່ປ່າແຕ່ດອນ.
ເຈົ້າ.
ກໍ
ໝ່ອງນອນ ບໍ່ຢ້ານມັນຫັກແນ່ເນາະ ລຸງໜວດຂຶ້ນໄປມັນຈະຢ້ານນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານຊ້ຳອີກພີ່ນ້ອງ.
ລຸງໜວດຂຶ້ນຕັ້ງແຕ່ເຈັບຕະຫຼອດ ບໍ່ມີວັນ.
ລຸງໜວດກໍໄດ້ເອົາໄປໄດ້ກັບບາດນັ້ນເດ້ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນລະ.
ເນາະ
ເຮືອນບໍ່ດີ
ເນາະ ສ້ອມແຊມຊັບຜ້າກັບຫຍັງໃສ່ກັນ ອັນນີ້ໃຊ້ຄຸມເຈົ້າບໍ່ນີ້?
ທາງບ່າວໄລມາຄຸມໃຫ້.
ອໍ ຫາກແຕ່ບໍ່ມີແນວປູຄືເກົ່າແລ້ວຄຸມກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຕັດໄມ້ບ້ານໄດ້ມາຄຸມມາສັບໆໃສ່.
ຢ້ານມັນທັບເຂົາ.
ຮະ? ຮະ?
ຢ້ານມັນທັບ.
ເປັນຫຍັງທັບ?
ໄມ້ເພາະວ່າ
ໄມ້ບ້ານຢ້ານມັນທັບ.
ເອີ ເຂົາດຳຢູ່ນີ້ເດ້.
ບັກບໍ່ໄດ້.
ບໍ່.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຢ້ານທັບເຂົ້າເຂົາ.
ໂດຍ. ຖ້າຍາມແລ້ງຫັ້ນໃດ.
ຢ້ານທັບເຂົ້າເນາະ. ຢ້ານທັບເຂົ້າ ເຂົາມັນຍາກເນາະ.
ຍາກແລ້ວ ເຂົາຫາຍແລ້ວ.
ໂອ້ ເຮັດໄດ້ຊະບັດນີ້
ຢູ່ແບບນີ້ແຫຼະ.
<laughs> ແລ້ວອັນດິນດອນຕອນຫຍ້ານີ້ເປັນຂອງເຈົ້າແມ່ນບໍ່?
ທາງພໍ່ຕູ້.
ຍັງເປັນຂອງພໍ່ຢູ່.
ແມ່ນແລ້ວ.
ເອົາ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ມີແບ່ງແບບປັນເປັນສັດເປັນສ່ວນບໍ່ຊະ?
ຍັງ.
ໂອ້ ຫາມີແຕ່ວ່າເພິ່ນນະຊິມອບໃຫ້ທາງນີ້ໃຫ້ເນາະ.
ເຈົ້າ ແມ່ນແລ້ວ.
ຫາກແຕ່ວ່າ ຖ້າວ່າເນາະ ຖືວ່າດິນດອນຕອນນີ້ກໍຖືວ່າຍົກໃຫ້ທາງນ້ອງພັນກັບເຈົ້ານະເນາະ.
ເຈົ້າ ແມ່ນແລ້ວ.
ອໍ ເນາະ ມັນກໍເທົ່າ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ອັນ ຍັງບໍ່ໄດ້ເດ້ ແລ້ວກໍອັນນັ້ນເດ້ ຄ່າຮົ້ວຄ່າຫຍັງນີ້ແຫຼະ ລາວແບ່ງເນາະ.
ເຈົ້າ.
ເນາະ ຊັ້ນເນາະ ລຸງໜວດກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບເດີ ຈະໄດ້ອຳລາເນາະ ທັງນ້ອງພັນທັງພໍ່ເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ຄັ້ງແລກໄດ້ຄຸຍນຳພໍ່ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກັບບັງເອີນມາພໍ້ກັບເມຍເພິ່ນກໍຍັງຢູ່ນາເນາະ.
ໂດຍ.
ຍັງຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ. ຈະອອກໄປຈັກໂມງບັດນີ້?
ຫຶ?
ຈະອອກໄປຈັກໂມງ? ຊິໄປຫາເມຍນີ້?
ມື້ແລງນະ ມື້ນີ້ແຫຼະ.
ມື້ນີ້? ອໍ ໄປຕອນແລງບໍ່?
ລາວກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຈັກໂມງນະ.
ໂອ້ ຍ່າງບໍ່ນີ້?
ຍ່າງເອົາ.
ໂອ້
ບໍ່ມີລົດ.
ຍ່າງເອົາເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໄປນີ້ຮອດກໍຄ່ຳເຕີບຢູ່ດອກ ພໍແຮງແລ້ວເນາະ.
ຄ່ຳແລ້ວ.
ເມຍຢູ່ນາຜູ້ດຽວ.
ເຈົ້າ ແມ່ນແລ້ວ.
ກະພໍ່ກໍໜ້າຊິເມືອນາກະແຕ່ເວັນແລະ ທາງແມ່ຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ວ້າ ເນາະ ມີແຕ່ສູ້ໆເທົ່ານັ້ນແຫຼະເນາະ ລຸງໜວດກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີແນວຊິເວົ້າ <laughs> ເບິດອັນນັ້ນກໍໄດ້. ເນາະ ກໍມີແຕ່ໃຫ້ທັງນ້ອງພອນ ນ້ອງພັນເນາະ ກັບພໍ່ເພິ່ນເນາະ ລ່ຳລາທັງພໍ່ຕູ້ ພໍ່ຕູ້
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ. ສຳນີ້ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງໜວດກະມີຫຍັງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ລຸງໜວດກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນພໍ່ເພິ່ນ ນ້ອງພັນເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍມາຖາມມາໄຖ່ເນາະ ກໍຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
แล้วสำหรับคลิปนี้เองเลยขอจบคลิปปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะพบกันในคลิปหน้า เนาะตอนนี้ก็เสียงเพลงวันวันวันอยู่หน่วยกันนะเนาะอาจจะดีไม่แห้งร่ำรวยเพียงฟังวัตถุกูสุคนเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี